สาม สอง หนึ่ง action สงครามโรคร้ายที่ทำลายผู้คนทั่วหน้า นี่ก็ใกล้เข้าเดือนเมษา นัดแม่ไว้ว่า จะกลับสงกรานต์ เหตุจังใดได้ในเมื่อโรคร้ายยังมารุกราน ท่านนายกบอกให้อยู่บ้าน ให้หยุดเชื้อเพื่อชาติไทย อยู่บ้านปลูกหม่อน หยุดเชื้อเพื่อชาติ สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน กลับมาจะเจอกันเหมือนเดิม ไม่ค่อยเป็นประจำ แค่วันละครั้งสองครั้งเออแค่อาทิตย์ละครั้งให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา วันนี้น้าหนวดแต่งเพลงมาให้ด้วยเห็นไหมล่ะเออ ชื่อเพลงว่า สงครามโรคอ่าแต่แต่งไม่จบนะฮะแต่งท่อนเดียวที่เหลือก็ อ่าให้พี่ๆน้องๆไปแต่งเติมกันเอาเอง <laughs> เออนะฮะ บางคนบอกว่าแหมน้าหนวดเนี่ยสถานการณ์ขนาดนี้ยังมานั่งหัวเราะอยู่ได้เนี่ย นะครับคือต่อให้เราร้องไห้ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ต่อให้เราเสียใจมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจของเราเนี่ย ให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงไว้ก่อน นะครับ กำลังใจเนี่ยเราสามารถจะหาจากคนอื่นได้ แต่ความเข้มแข็งเนี่ยเราต้องสร้างมันขึ้นมาเองอย่างเช่นน้าหนวดก็เช่นกัน นะฮะนัดแม่เอาไว้ นี่ก็ใกล้เข้าเดือนเมษา นัดแม่ไว้ว่า จะกลับสงกรานต์สงกรานต์ไม่ได้กลับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับวันแรงงานก็ได้ <laughs> วันแรงงานไม่ได้กลับก็ เป็นทำบุญเดือนสิบเดือนสิบไม่ได้กลับก็ลอยกระทงเดือนกระทงไม่ได้กลับก็ปีใหม่ซะนะแม่เนาะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า นะครับต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยแล้วกัน วันนี้นางเอก เอ็ม วี ของเราก็เป็นหม่อน ม่วง เอ็ม ที เอ็น ยังไม่เข้าสีเลยตอนนี้นะครับอยู่ในถุงชำเอง นะนั่นวัดถ่ายคนเดียวก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็เลยต้อง จับไว้อย่างนี้เออเอาวางอย่างนี้ดีกว่าสวยงามดีเขายังอยู่ในถุงชำอยู่นะฮะนะครับ เนี่ยแต่ว่าก็ให้ผลดก นะครับนอกเหนือจากเรื่องโควิดตะกี้พูดไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติช่วงนี้ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าออกไปไหน นะครับ ก็เป็นไปได้อยู่แล้วแหละผมเชื่อนะเพราะว่าแฟนรายการของน้าหนวดก็จริงๆแล้วทุกคนก็อยู่กับบ้านอยู่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ไปไหนไม่เดินทางไปไหนเนี่ย หนึ่งก็คือ เราจะได้ไม่ต้องไปรับเชื้อมาจากใครถ้าเราเป็นเราก็ต้องไม่จะได้ไม่ไปเผยไปไปอะไรแพร่เชื้อให้กับคนอื่น นะครับ เชื้อโรคพวกนี้นะฮะมันเดินทางไปได้เนี่ยก็เพราะว่าเราไป ถ้าเราไม่ไป มันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันไปไหนไม่รอดอยู่กับที่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะฮะก็อยู่บ้านกันเนาะปลูกหม่อนกันเนี่ยปลูกหม่อนกันเหมือนน้าหนวดเนี่ย นะครับหรือไม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ เปิดคลิปน้าหนวดดูวิธีการ ขยายพันธุ์หม่อนไป นะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายนะครับน้าหนวดเชื่อว่าบุญที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเอ้ยที่ผมสร้างอย่างว่าที่ผมสร้างขึ้นมาบุญที่น้าหนวดมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆก็เผื่อแผ่ไปนะครับ ขอให้ไปช่วยปกปักรักษาแฟนรายการของน้าหนวดทุกท่านด้วยยังไม่ได้จบรายการนะเนี่ย <laughs> อ่านี่ให้ดู เอ็ม ที เอ็น เสร็จแล้ววันนี้น้าหนวดจะมาตอบคำถามด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมีอ่าท่านหนึ่งสอบถามมาว่าพอดีเขาใส่ ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยให้กับหม่อนที่อยู่ในถุงชำแบบนี้แบบที่น้าหนวดใส่เนี่ยนะครับน้าหนวดจะใส่ปุ๋ยสูตร แล้วก็ใส่ขี้วัวทับไปข้างบนเนี่ยนะครับแล้วเพื่อนๆบางท่านบอกว่าพอใส่แล้วมันเหี่ยวมันเฉาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับอันนี้คือน้าหนวดก็ไม่เห็นหน้างานเหมือนกันนะครับแต่ว่าขอน้าหนวดจะสันนิษฐานนะครับ ถ้าสังเกตว่าที่น้าหนวดใส่ทุกต้นเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับดูต้นนี้ต้นนี้ก็คือเขาแตกหมากแตกลูกออกมาแล้วนะครับอันนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดให้ดูต้นอื่นบ้างนะ เนี่ยต้นอื่น อันนี้ต้นที่ใส่ที่หลังนะครับเนี่ยพวกนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยสังเกตว่าเวลาน้าหนวดจับจับอย่างนี้ได้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราจะใส่ปุ๋ยในถุงชำแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระบบรากของเขาเนี่ยนะฮะเอาสะกดใหม่ ระบบรากของเขาเนี่ยจะต้องแข็งแรงก่อนถ้าระบบรากไม่แข็งแรงระบบรากยังอ่อนแอหรือว่าเป็นหม่อนที่เรานำมาปักชำเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะทำให้เขาน็อกได้เพราะว่าระบบรากเขาอาจไม่ดีบางทีอาจจะทำให้รากเน่ารากเปื่อยได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อันนี้ก็คือระบบรากเขาแข็งแรงมากนะครับดูสิดูการจับเนี่ยโยกโยกโยกเนี่ยนี่เทคสองนะโยกสองสามรอบแล้วพวกเนี้ย นะครับเนี่ยก่อนใส่ปุ๋ยนั้นหนวดก็จะตัดเห็นไหมฮะเนี่ยตัดตรงเนี้ย ตัดแล้วก็ใส่ถ้าใครดูคลิปก็จะรู้นะครับเอาเป็นว่ารู้กันถ้าไม่รู้ว่าวิธีการใส่ใส่ยังไงเนี่ยก็ให้ย้อนไปดูนะครับวิธีการ อ่า ให้ปุ๋ยหม่อนในในในถุงชำของน้าหนวด นะครับและมันไม่มีต้นไหนที่มีปัญหาหรือว่าไม่มีต้นไหนที่ตายเลยส่วนมากเนี่ยการให้ปุ๋ยในถุงชำแบบนี้เราจะให้สำหรับต้นที่ มีกิ่งประมาณนี้ เนี่ย ก็คือเขาอยู่ในถุงชำนานแล้วเขาเริ่มหยอดเห็นไหมฮะ พอเขาเริ่มหยอดเราก็จะ ตัดแกลบอย่างเงี้ยตัดตรงนี้ฟุบ แล้วก็ลิบใบออกแล้วเราก็จะให้ปุ๋ย นะครับสังเกตได้ว่าต้นลักษณะแบบนี้นี่ก็คือเขาแข็งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบบรากเขาจะไม่มีปัญหา นะครับระบบรากเขาจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เขาเหี่ยวเขาเฉาหรือว่าเขาไม่สบายหรือว่าเขาป่วยเนี่ยโอกาสก็จะน้อยมากนะฮะ นี่อันนี้ก็คือน้าหนวดจะมาตอบคำถามให้ฟังแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมาย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะ นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหม่อน นะครับ มีปัญหาอะไรที่น้าหนวดพอจะตอบคำถามไม่ได้เนี่ยน้าหนวดก็จะมาตอบให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ หม่อนหรือว่ามันบอดี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ปลูกยาก นะครับมันไม่ได้ปลูกยากแค่เราเอาใจใส่สักหน่อยนึงเรารู้จักสังเกตสักหน่อยนึง นะฮะนี่ดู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 อ้วนๆนี่เห็นไหมฮะ เอ่อวันนี้น้าหนวดมีนางแบบด้วยเอานางแบบเอานางแบบน้าหนวดวิ่งไปแล้วเอาช่วยถือเอาเอาวิ่งไป <laughs> ถือไหมครับเข้าไหมเข้ากล้องนี่อ่าอยู่ตรงนี้นะ น้องสวัสดีค่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ไหนล่ะให้เห็นหน้าหน่อยสิ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องชื่ออะไรคะ
น้องต้นกล้าค่ะ
น้องต้นกล้าเหรอคะ น้องต้นกล้าเป็นไงบ้างตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีไหมคะ ได้ไปไหนบ้างไหมคะช่วงนี้น่ะ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้ไปไหนคะ
ไวรัสโคโรนาระบาดค่ะ
โอ้ไวรัสโคโรนาระบาดว้าวสุดยอดเลยเก่งมากโคโรนาหรือว่าโควิดนั่นเองอย่าเหวี่ยงลูกเดี๋ยวลูกมันจะหล่นนะอ่ะขอบคุณน้องกล้ามากๆนะคะขอบคุณค่ะน้องกล้าสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อ่า เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของน้าหนวดนะครับก็ไม่มีอะไรบ้าง นะอันนี้เนื้อเพลงตะกี้ที่เขียนไว้ <laughs> เออสงครามโลก นะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกาย กันด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวน้าหนวดจะนำมาฝาก เพื่อนๆกันใหม่ นะฮะอย่าลืมคิดดี พูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตที่สำคัญสิ่งดีๆนั่นแหละนะครับที่จะ ปกป้องเราให้ปลอดภัยจาก สิ่งที่เลวร้ายต่างๆนะฮะฝากความคิดถึงถึงพี่ๆน้องๆทางช่อง YouTube หลายๆท่านด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้าหนวดก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูช่องไหนช่องไหนเลยนะครับแม้แต่ช่องพี่ต้อมนะฮะก็เพิ่งได้ไปดูอีกมาคลิปหนึ่งเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวว่างๆนะฮะน้าหนวดก็จะเข้าไปตามหาเข้าไปตามดูนะครับฝากความคิดถึงพี่ๆน้องๆช่อง YouTube ทุกท่านขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเราจะก้าวผ่าน โรคภัยไข้เจ็บไปได้ นะครับเราจะก้าวผ่านวิกฤตไปได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้ว ลาไปแล้วจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยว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 นิดนึงฮะ ยุงกัดโอ้ย นะครับเอาเป็นว่ามีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจน้าหนวดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอ ตอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุดแต่เส้นทางฝัน สองเรานั้นเหมือนทางชำรุด อาจมีบางครั้งสะดุด พี่อยากให้เธอเข้า ใจ